สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทรา ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การประกอบอาชีพ การทำมาหากิน การดำรงชีพ อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่นำเสนอภาษาโคราช นำมาฝากท่านผู้ชม เช้าๆ อย่างนี้วันนี้ อากาศสดใสมากครับ มีแสงแดด ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ตอนเช้าๆ ตอนนี้ประมาณ 7 โมงครึ่ง ก็ตื่นมาก็มาชมนกชมไม้ ชมความสวยงามของธรรมชาติครับ มีเสียงนกร้อง จิบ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  ตามภาษาวิถีชีวิตของมัน อยู่ในป่าหญ้า ฟังดูครับท่านผู้ชม นี่คือธรรมชาติที่พบเห็นได้ทั่วไปในชนบทครับ มีแต่ความสดชื่นแจ่มใส อากาศปลอดโปร่ง มีลมพัดชิวๆ เย็นสบายครับ วันนี้ก็จะมาดูอาชีพอาชีพหนึ่งที่ทำอยู่ในบ้านพุทรา ตำบลระกาใหญ่ อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา บริเวณหมู่ 14 นะครับ ของบ้านพุทรา ตั้งใจจะมาถ่ายทำตั้งแต่คลิปที่แล้วแหละ แต่พอมาดูบ้านทรงไทย มาดูสภาพ มีทั้งสุขทั้งโศก <laughs> บ้านก็ชำรุดทรุดโทรม มันพังเนาะ เจอพายุ แต่ว่าก็ได้วิวทิวทัศน์สวยงาม ถ่ายทำเพลิน พูดเพลิน เลยไม่ได้ถ่ายทำการประกอบอาชีพของเขาเลย <laughs> วันนี้ก็มาใหม่ มาแก้ตัวครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ก็มาที่บ้านทรงไทยครับ อยู่ที่คุ้มโนนน้อย เขตหมู่ 14 นี่แหละ ของตำบลระกาใหญ่ เข้าไปดูกันครับ อาชีพหนึ่งที่มีอยู่ในบ้านพุทรานะครับ แล้วก็ทำมานานหลายปีแล้ว ก็คือการทำนี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่ครับ เป็นตะกร้า หรือกระเช้า เป็นกระเช้าสำหรับที่จะใส่ของขวัญ ใส่ผลไม้นะครับ ซึ่งตะกร้าเหล่านี้นะครับ กระเช้าเหล่านี้นะครับ ก็ทำมาจากพวกประเภทไม้ต่างๆ ที่เขามีใช้แล้วก็ตัดทิ้ง อย่างเช่นไม้ยูคาครับ อันนี้ทำเสร็จแล้วครับเนี่ย มีการตกแต่งพันด้วย อะไรดูนี่หวายเดี๋ยวค่อยไปถามดูวิธีการทำของเขา นะครับกับมัดแพ็ค ไว้เรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมส่งลูกค้าแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาดูครับว่าเขาทำยังไง และเขามีผลิตภัณฑ์อะไรดาอยู่ที่บ้านพุทราแห่งนี้ครับ นี่ครับไม้ยูคา ไปขนมาเป็นรถเลย นะไปขนมาจาก ไหนรู้เนี่ยจากป่า ไม่ได้ตามไปถ่ายทำให้ดูว่าเขาเอายังไง ตัดมาสดๆเลยเนี่ย นะครับเดี๋ยวว่าหลังมีโอกาสก็จะตามไปดู ว่าที่ไปที่มาของวัตถุดิบมาจากไหนดึง <laughs> เกษตรกรที่ปลูกยูคาลิปตัสนะครับ พอปลูกได้ระยะหนึ่งประมาณ3 ปี 4 ปี มันก็จะใหญ่พอที่จะตัดขาย พอเกษตรกรก็ตัดขายแล้ว ตอมันที่เหลืออยู่มันก็จะแตก แขนงขึ้นมาใหม่ พอแตกแขนงขึ้นมาใหม่เขาก็จะเลี้ยงดูต่อไปอีกประมาณ3 ปีก็จะได้ตัดอีกทุกๆประมาณ 3-4 ปี แต่ไอ้แขนงที่มันแตกขึ้นมาใหม่เนี่ยมันมีหลายครับ มันแตกออกมาหลายต้นเลย ถ้าเอาไว้ทั้งหมดนี่ต้นยูคามันจะมีโตเขาก็จะเลือกไว้ก้อนหนึ่งประมาณสัก3 ต้น 4 ต้น 5 ต้น ที่เหลือเขาก็จะต้องตัดออกครับ พอตัดออกแล้วปุ๊บไอ้กิ่งที่ตัดออกนั่นแหละมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ นะครับ เกษตรกรเขาก็ทิ้งละเกะละกะอยู่ในนั้นแหละต้องเสียค่าจ้างค่าอะไรไปจ้างเขาตัดอีก แต่ก็มี อาชีพหนึ่งนะครับที่สามารถเอา แขนงยูคาเหล่านั้นเอามาใช้ประโยชน์ได้ก็คือเอามาทำกระเช้านี่แหละครับ นี่คือแขนงมันที่ไปตัดมาครับ ต้นหนึ่งมันมีต่อแตกออกมาหลายแขนงมากเลยลุงถุงก็เคยเห็น เขาก็จะตัดเลือกออกเลือกออกเลือกออกให้เหลือไว้น้อยๆนี่ครับ ก็เป็นไม้ยูคาที่เอามาลิดกิ่งลิดใบออกแล้วครับเกลี่ยงเกลา เตรียมที่จะตัดแล้วก็ขึ้นรูป ทำเป็นรูปกระเช้า เป็นสินค้าชนิดหนึ่งที่ ก็พอขายได้ครับเป็นอาชีพหนึ่ง ในหมู่บ้านในชุมชน
เดี๋ยวจะเอาไปให้
ก็หลังจากตัด ลิดใบให้เกลี่ยงเกลาเรียบร้อยแล้วก็เอามา คดเป็นวงครับ
จ้าจ้า
เตรียมขึ้นรูป เป็นวงเป็นวงตามขนาดมันจะมีหลายประเภทเนาะรูปสี่เหลี่ยมก็มีวงก็มีอันนี้กำลัง
จ้าจ้าพอดีเลย
คดเป็นวง
ไอ้อีขวัญมันขายนั่นเท่าไหร
เป็นกระเช้ากลม โดยใช้นี่ครับอุปกรณ์
ขายใหม่น่ะ
ก็คือแม็กลมยิงถ้าเป็นอุปกรณ์ก็ใช้ตะปูตีเดี๋ยวนี้ ใช้แม็กลมมันจะได้เร็วกว่ากันสะดวกกว่ากัน
ใหม่ใหม่ขวัญมันขายเป็นกิโลหรือขายเป็นถุง
นี่ครับ นี่ครับใช้แม็กลมยิง
นานานะ
นี่ครับ
เออมันขายถึงกิโลเท่าไหร่
ก็จะยิงเป็นวงเป็นวง
นี่ ต้องใส่สัญญาณไม่ดีป่ะ
มันจะกิน กินไม่ใช่กินงั้นเอาไปถึง หมอไป
ครับก็ใช้เลื่อยวงเดือนตัดครับ เป็นท่อนเป็นท่อน ก็ที่ง่ายที่สะดวก อีกส่วนหนึ่งก็จะตัดเป็นท่อนเป็นท่อน
จ้าจ้า
ไว้ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ขึ้นรูปรอบๆกระเช้านะครับ ที่เห็นรกๆอยู่นี่
ถุงละ50 ถุง
นะครับไม่ใช่รกนะครับเนี่ย มันยังใช้ประโยชน์ได้หมดเลยเนี่ย
บาท
เขามีเก็บทิ้งเนี่ย
ถือก็บานมันได้เลยนี่
เดี๋ยวก็จะทำ
คือ
ดู ครับอุปกรณ์อาวุธประจำกาย ให้แม็กลม
ก็ไม่มีอยู่นอกใหม่
ครับจะรวดเร็วมาครับยิ่งขึ้นรูปได้เลย
จ้าจ้า ยังเด็กถุงยังเด็กถุงเดียวอยู่เลยไอ้ใหม่มาเนี่ย ที่ขายได้ขายคอยเจ้านั่นแหละวะ
เป็นรูปเป็นร่างแล้วสี่เหลี่ยมอันนี้รูปสี่เหลี่ยม
คอยเจ้าเนี่ยเขาสั่ง มีใครเอาดอกเนี่ยตลาดตรงเนี้ย
มีกี่ขนาดนี่ที่ทำเนี่ย
3 4ขนาด
มี 3-4 ขนาด
10 นิ้ว12แล้วมูลที่ไม่ใช่โรคตรงนี้เหรอมีแต่ งานคือโยนไปโยนหนุนโยนมันมีล็อกของมันอยู่
ก็คือเดินตามเป็นสายงานของมันไปเลยเหมือนกับสายการพิษ ปั๊มลมกับที่ทำงานเป็นระยะระยะอยู่ตลอดเวลาครับเพราะว่าต้องใช้งานอยู่ตลอด
นี่
คือมัน
เป็นน้ำแบบ
คือมันเสร็จแล้ว
นะ ได้แล้วครับ
โยนไปที่ก็ทำไปนู่น
ได้พื้นแล้ว
ย้ายตามย้ายเนี่ย
เดี๋ยว อันนี้เลื่อยวงเดือนครับ ใช้สำหรับตัดไม้ยูคา ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนตามขนาดแล้วแต่ขนาด อันนี้ก็มาขึ้นรูปตรงนี้อีก
คือโยนไปนี่ให้มันแห้ง เราใช้งานที่
อ๋อ ต้องให้ไม้มันแห้งก่อน
ถ้าถูก ถ้าเอาไว้กันในถุงมันจะดำ
อ๋อ สีมันจะมีสวยครับ
สีมันจะออกดำแล้ว
เพราะนั้นก็เลยทิ้งไว้ตรงนี้แหละนี่
เออ ก็โยนไปนู่น โยนไปนู่น
มีใช่ขยะครับ มีใช่ขยะนี่ เต็มไปหมดเลย มีแต่ของสินค้าทั้งนั้นครับ มีมูลค่าทั้งนั้น
ไม่ได้ มันนิดๆหน่อยๆกัน
นะครับ แป๊บเดียวก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ใส่เสร็จแล้ว อันนี้ก็สิเอาไม้มาทำงวงมัน ก็ใส่ขอบข้างบนครับ ตรงก้นมันเสร็จแล้ว ก็เสียงดังนิดนึงครับ ปั๊มลมนี่มันต้องทำงานอยู่ตลอดเวลา <laughs> ใช้แม็กลมยิงเอา เห็นว่าทำง่ายๆอย่างนี้ เหนื่อยนะครับ เหนื่อยตอนไหน เหนื่อยตอนไปเอาไม้ยูคา <laughs> ไปตัดไม้ โอ้ กว่าจะมาได้ แล้วก็มานั่งทำ เสร็จแล้วครับ ก็เหลือแต่ ตกแต่ง ชุบ อะไรล่ะทาสีชุบสีชุบแลกเกอร์ตกแต่ง ให้มันสวยงาม อากาศก็เย็นสบายครับอยู่ในทุนบ้านทรงไทย สร้างไว้เพื่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะเป็นที่ทำงานนี่แหละ ไว้เก็บข้าวเก็บของ เดิมที่ก็ทำอยู่ในบ้านนะก็อาจจะมีเสียงรบกวนเพื่อนบ้านนิดนึง แล้วก็ต้องใช้สมาธิในการทำงานก็เลยออกมาอยู่ข้างนอกครับ ตอนนี้ก็กำลังทำ ก้นมันเนาะเอาเรียกภาษาโคราชก็ได้ตูดมัน ตูดกระเช้า ทรงกลมครับอันเนี้ย เมื่อกี้ทำทรงเหลี่ยมไปแล้วตอนนี้ทำทรงกลม ตั้ง ลูกตรงค้างมาแล้วก็ ใส่กรอบข้างบน ก็มีเสียงเครื่องปั๊มลม รบกวนนิดนึง ก็เสร็จแล้วครับเหลือใส่งวง เรียบร้อยครับ ก็เหลือแต่ตกแต่งครับทาสีสัน แล้วก็ทำลวดลายให้สวยงาม
เมื่อก่อนใช้เถาวัลย์
อันนี้ใช่เถาวัลย์
ตอนนี้ใช้เป็นพลาสติกเพราะว่าต้องพัฒนาการตลาด
อ๋อครับ
เราตั้งตลาดต้องแข่งขัน
มันต้องเพื่อความสวยงาม
ใช้สีสันเข้ามาแข่ง
นะครับเมื่อก่อนเป็นเถาวัลย์
นี่บอกสีเรียบร้อยแข่งเรียบร้อย
ครับนี่ยอมแล้ว ครับ ติดต่อสั่งซื้อสินค้าได้นะครับจะได้ไปส่งเบอร์โทรอะไร
0810695975
โอเคครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ครับใครติดต่อได้เลย นะครับ อันนี้ก็หลังจากขึ้นรูปแล้วอันที่ทาสีไว้ครับมาดูผล งาน นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ตกแต่งอย่างเดียว ให้มันสวยงาม นี่ครับ นี่ประโยชน์ที่ใช้ <laughs> ทำเสร็จแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้เลย ใส่ตะกร้า ใส่ข้าว ใส่ของ ผลหมากรากไม้ เครื่องเรือน เครื่องครัว นี่ครับ ผลงาน ก็เป็นสินค้าขายดีอีกอย่างหนึ่งครับ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาล ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาหน่อยนึงกับสถานการณ์เศรษฐกิจครับ จากหลายๆ เรื่อง เช่นปัญหาโควิดก็มีผลต่อเศรษฐกิจเช่นกัน แต่ว่าก็พอขายได้เรื่อยๆ พออยู่ได้ ไม่ถึงกับร่ำกับรวย แต่ว่าก็เป็น เรียกว่า พอจะพึ่งพาอาศัยเป็นอาชีพได้อยู่ พอเลี้ยงครอบครัวนะครับ นี่ อันนี้เสร็จแล้วครับ ตกแต่งเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ มันจะมีรูปแบบสี่เหลี่ยม รูปแบบกลม ก็พยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์หลายๆ อย่างครับ ใครสนใจที่อยากจะสั่งซื้อนะครับ ก็ติดต่อได้ครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ ก็ส่งทั่วประเทศละครับ ตอนนี้ก็วิ่งขาย ภาคใต้มีไป
ภาคใต้มีไปหรอก
โอ้ ภาคใต้มีไปครับ แต่สั่งก็ต้องสั่งเต็มรถ <laughs> สั่งสองใบวิ่งไปส่งไม่ได้นะครับ <laughs> มีพอมีคุ้ม ก็อาชีพนี้ก็ทำมานานแล้วครับ ทำมาหลายปีแล้ว แล้วก็วิ่งส่ง ก็เหมาะสำหรับการ
2537 36
โอ้ 36 36 กับ 56 56 66 โอ้ เกือบ 30 ปีแล้วครับ
2535
30 ปีพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นความเชี่ยวชาญมีสูง ก็เหมาะสำหรับที่จะไปทำเป็นกระเช้าของขวัญครับ ใส่ผลไม้รากไม้ ใส่นมใส่เนย นี่ครับ สั่งซื้อได้ สำหรับวันนี้ลุงทุ่งกับทีมงานทุ่งพุทราก็ต้องขอลากันแล้ว ก็ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม ติดตามบน YouTube นะครับ <laughs> ติดตามบน YouTube ตอนนี้ยอดคนติดตามยังมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ยังน้อยอยู่ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิตของชาวโคราชกันต่อไป โดยเฉพาะภาษาโคราช พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ